อาจารย์คงเข้าใจคำว่าบวชคือว่ากล้วยบวชนั้น ต้องมีทั้งสองอย่างคือมีน้ำตาลและน้ำกะทิจากมะพร้าว แต่ถ้ากล้วยเชื่อมนี้ มันมีอย่างเดียวจะพอน้ำตาล คือคนก็เหมือนกันทีนี้ถ้าบวชตัวจริงก็คือบวชทั้งสองอย่างคือบวชกายและบวชใจ แต่ถ้าบวชแต่กาย แต่ว่าใจมิได้ประพฤติปฏิบัติมิได้ตั้งใจจะ ทำตามพระธรรมวินัยก็เรียกว่าเชื่อม แต่ว่า ให้เกียรติสักนิดหนึ่งจะพอคนนั้นถ้ากลวยก็เรียกกลวยเชื่อมแต่ถ้าคนก็เรียกว่าคนเชื่อมเชื่อมถ้าปลาก็ปลาเชื่อมเชื่อม